หลังจากที่ยาซีอัลรูมายาน ประธาน Public Investment Fund ซึ่งเป็นกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย ที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสร พร้อมด้วยอแมนดาเซปลีและก็เมียเดตโกรุซี่ สามีของเซปลีที่เป็นเจ้าของสโมสรร่วมชาวอังกฤษ ได้เข้ามาพูดคุยกับนักเตะและก็ทีมงานสตาฟโค้ชถึงห้องแต่งตัว ในเกมที่นิวคาสเซิลแพ้ต่อเคมบริดจ์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 16 จากลีกวันแบบพลิกล็อก 0-1 ในฟุตบอล FA คัพรอบที่ 3 เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่หลังจากนั้นนะครับนิวคาสเซิลก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา และก็คว้าชัยได้แล้วนะครับในเกมนัดล่าสุดที่นิวคาสเซิลบุกไปชนะลีดยูไนเต็ดถึงเอลแลนด์โรส 1-0 สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของยอดแดนกลางตัวท็อปแห่งลีกเอิง สู่แข้งใหม่ของนิวคาสเซิลบรูโน่ กิลมาเรส สำหรับดีลนี้นะครับถือว่าเป็นการหักอกแฟนบอลทีมปืนใหญ่กันเลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่าจีบกันมาอยู่ดีๆนะครับสระอีก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แถมนี่นะครับยังเป็นการอกหักซ้ำสองนะครับภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ เพราะเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็พลาดดีลของดูซานวลาโฮวิชที่ย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสพอมาถึงหัวค่ำวันพุธนะครับก็ดันมาพลาดดีลของบรูโน่ กิมาเรสไปอีก1ดีลและทีมที่ได้ตัวของบรูโน่ไปนะครับนั่นก็คือทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลนั่นเอง ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับสำหรับทีมอย่างอาร์เซนอลเพราะว่าทางเอดูกัสปานะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอาร์เซนอลได้ติดตามดูฝีเท้าของบรูโน่ กิลมาเรสมานานตั้งแต่สมัยที่เขายังคงทำงานกับสมาคมฟุตบอลบราซิล ในตอนนั้นนะครับบรูโน่ กิมาเรสเล่นอยู่ในลีกบราซิลกับสโมสรแอตเลติโกพาราเนนเซ่ แต่อย่างว่าครับอาร์เซนอลมัวแต่ยึกยักชักช้าจนท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เสร็จให้กับนิวคาสเซิลจนได้ สำหรับรายละเอียดในดีลนี้ของบรูโน่ กิมาเรสครับค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ 33.5 ล้านปอนด์ในตอนนี้ครับบรูโน่กำลังเก็บตัวอยู่กับทีมชาติบราซิลเพื่อทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ที่ประเทศเอกวาดอร์ตามรายงานข่าวจากหลายสื่อก็คาดการณ์กันว่าบรูโน่จะทำการตรวจร่างกายที่โน่นเลยโดยที่ไม่ต้องกลับมาตรวจร่างกายกันที่ยุโรปทางด้านชูเลโน แบโตรุชชีนะครับเอเย่นของทางบรูโน่ กิลมาเรสได้ทำการพูดคุยกับทางนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้นะครับขั้นตอนก็เหลือเพียงแค่2สโมสรตกลงกันในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นเอง สำหรับบรูโน่ กิลมาเรสครับเกิดเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 1997 นะครับตอนนี้อายุ 24 ปีเขาเกิดที่ริโอเดจาเนโรเมืองหลวงของประเทศบราซิลบรูโน่เริ่มต้นเล่นฟุตบอลจากข้างถนนด้วยเท้าเปล่าเหมือนกับเด็กๆทั่วไปในบราซิลและก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต และเขาก็ได้ไปฝึกทักษะฟุตบอลอย่างจริงจังกับสโมสรออแดกริโอตั้งแต่อายุ 10 ขวบ และเขาก็ได้ขยับสู่ทีมเกรมิโออูเด็กซาเปาโลตอนอายุ 17 ปีจากนั้นบรูโน่ก็ได้รับโอกาสขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ทันทีและได้รับโอกาสในการลงสนามในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 โดยเล่นไปทั้งหมด 6 นัดด้วยกัน ในปีต่อมาครับบรูโน่ถูกทีมใหญ่อย่างแอตเลติโกพาราเนนเซ่ยืมตัวไปร่วมทีม เขาได้รับโอกาสในการลงสนามไปถึง 43 นัด และทำไป 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์บรูโน่นะครับได้ลงเล่นทั้งในเกมลีกและก็บอลถ้วยใหญ่อย่างโคปาลิเบอร์ตาโดเรสครับ สไตล์การเล่นของบรูโน่เป็นแบบ hard man เข้าบอลหนักๆ เขาได้รับใบเหลืองไปถึง 8 ใบเลยในฤดูกาลนั้น จากการโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจทำให้แอตเลติโกพาราเนนเซ่ซื้อเขามาร่วมทีมแบบถาวร บรูโน่โชว์ฟอร์มดีมาโดยตลอด จนในที่สุดฝีเท้าของเขาก็ไปเข้าตาเทพฟรีคิกจูนินโยแปนัมบูกาโนที่เป็นผู้บริหารของลียงเข้าอย่างจัง และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้บรูโน่ได้ย้ายมาค้าแข้งที่ยุโรป บรูโน่นะครับย้ายจากแอตเลติโกพาราเนนเซ่มายังโอลิมปิกลียงด้วยค่าตัว 20 ล้านยูโร ในตลาดมกราคมปี 2020 หลังจากที่เขาย้ายมานะครับก็ได้รับโอกาสในการลงสนามทันที ทั้งในเกมลีกและก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเขาก็เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ลียงทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนั้น ในฤดูกาลต่อมานะครับบรูโน่ก็ยังคงเป็นตัวหลักตั้งแต่ต้นฤดูกาลเขาได้รับโอกาสในการลงสนามไปถึง 37 นัดทำไป 3 ประตู 2 แอสซิสต์และก็โดนไปอีก 6 ใบเหลือง ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นนะครับกับลียงทำให้เขาถูกทีมชาติบราซิลเรียกตัวไปใช้งานในการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่โตเกียว ซึ่งเขาก็ลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัด และก็ช่วยบราซิลคว้าแชมป์ในรายการนั้นได้สำเร็จ และแน่นอนแล้วครับว่าฟอร์มดีแบบนี้ก็ต้องเนื้อหอมเป็นธรรมดาบรูโน่นะครับได้รับความสนใจจากทีมดังทั่วยุโรป ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาพรีเมียร์ลีกและก็ลาลิกาสเปน ในฤดูกาลนี้นะครับบรูโน่ก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนเดิม เขาลงสนามไปแล้วนะครับ 25 นัด ซึ่งปีนี้นะครับเขาเป็นกำลังหลักในแผน 3-4-2-1 ของปีเตอร์บอสบรูโน่นะครับยืนเป็นแดนกลางตัวหัวใจที่ทีมจะขาดไม่ได้ และสิ่งที่เพิ่มเข้ามามากกว่าทุกปี นั่นก็คือเรื่องของการจ่ายบอลสุดคม ฤดูกาลนี้ครับบรูโน่จัดไปแล้ว 6 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่โหดมากๆ ในเวลานี้นะครับบรูโน่ใกล้ที่จะย้ายมายังถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คแล้วนะครับเขากำลังจะกลายเป็นนักเตะรายที่ 3 ในตลาดหน้าหนาว ต่อจากคีแรนทิปเปีย และก็คริสวูด จากสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันนี้นิวคาสเซิลนะครับกำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นแบบสุดตัว จากนี้คงต้องมารอดูกันละครับว่าผลงานของบรูโน่กิลมาเรสคนนี้จะช่วยให้นิวคาสเซิลรอดจากการตกชั้นได้หรือไม่ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับดีลนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของยอดแดนกลางตัวท็อปแห่งลีกเอิง สู่แข้งใหม่ของนิวคาสเซิลบรูโน่กิลมาเรส วันนี้ผมโฟนตุงนะครับ ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ